คะ <laughs> เห็นไหมคะลูกตัวอะไรคะตัวอะไรกระรอกเหรอคะลูกกระรอกเหรอ กระรอกมาเยี่ยมแต่เช้าเลยนะจ๊ะ กระรอกมาอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้า โอ้ผักของเรากำลังงามเด้อพี่น้องจ๋า นี่จ้า ท้องฟ้าวันนี้โอ้โหเมฆนะจ๊ะเมฆหนา เมฆหนามากเลยทุกคนจ้า ลูกโอ้โห กระรอกเข้ามาถึงบ้านเลยวันนี้นะจ๊ะเพราะอะไรเพราะว่าอุดมสมบูรณ์นะจ๊ะบ้านเรานะจ๊ะทุกคน มีกระรอกมาแล้วนะจ๊ะเราจะทำบ้านให้กลายเป็นป่านะจ๊ะพี่น้อง เราก็จะอยู่กับสัตว์ป่านะจ๊ะ <laughs> ทุกคน เราต้องทำบ้านให้เป็นป่านะจ๊ะ ปลูกผักปลูกดอกไม้เยอะๆเด้อพี่ทุกคนจ้า นี่โอ้โหพี่กุลต้นนี้สวยมากเลยนะจ๊ะเนี่ย เห็นไหมคะลูก เห็นไหมจิโร่ โอ้ไม่เห็นไม่ทานไปแล้วครับโอ้โหดูต้นดอกแก้วนะจ๊ะดอกเต็มเลยจ้ะ อักตุ้งวัดซิจ้าซื้อ อันนั้นอะไรลูกโอ้ โอ้ฮันซีอิสตาฮันซีอิสตา ฮันซี ฮันซี โอเคเซน ฮันซีอิสตา ฮันซีกิ้งก่ากิ้งก่านะคะกิ้งก่านะคะ อยู่กับกิ้งก่า งูเงี้ยวเขี้ยวกับป้อมนะจ๊ะพี่น้องเอ้ยดูดอกนะจ๊ะทุกคนจ้า เช้ามางานสวนเสร็จแล้วนะจ๊ะวันนี้ กระรอกมาถึงบ้านเราแล้วเด้อวันนี้เด้ออาจจะมี อาจจะมีลิงมานะจ๊ะอีกหน่อยนะจ๊ะลิงข้ามมาจากเขานะจ๊ะทุกคน พี่น้องจ๊ะ จ้ะ ยา ทุกคนมะกรูดจ้ามะกรูดมะกรูดมะกรูด อืมดอกแก้วของเรางามงามพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะต้นใหญ่มากนะเนี่ยทุกคน อันนี้ไม่ให้ไม่ให้คนสวนตัดนะจ๊ะเพราะว่าอะไรชอบให้เขาขึ้นแบบสูงๆแบบนี้สวยนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ดอกกำลังออกนะจ๊ะ ดอกสวยมากเลยทุกคนดูนะคะโหหอมด้วยจ้ะหอมด้วย อือหือ ดูดอกนะจ๊ะ โอ้โห คะน้าเม็กซิโกค่ะทุกคนจ๋าโอ้ใครอยากได้มา แบ่งเอาไปปลูกนะจ๊ะนี่ค่ะสองต้นนะเหลือกินเหลือใช้นะพี่น้อง เอากิ่งเข้าไปปักนะคะโอ้โหนี่ ดูสิยอดนะคะนี่เก็บแบบ เก็บไปลวกเก็บไปผัดตลอดนะจ๊ะทุกคนดูสิ งามมากพี่น้องจ๊ะ เห็นไหมลูกเข้าไปยังคะลูกเข้าไปยังคะ ไปแล้วอือไม่ทันนะสิไม่ทันนะสิมัวแต่ช้านะสิไหมคะดูซิข้างบนมีไหมดูสิคะโอ้ยอุ้ยไป <laughs> ไปเซ็นมามา กัดมามีทำไมครับ ที่เกิดมาแง้มขาทำไม ตกใจหมดเลย <laughs> โอ้เดินดีๆแง้มไม่ได้ที่เราจะมาส่องถั่วของเราพี่น้องเอ้ยส่องทุกวันนะจ๊ะ ส่องทุกวันเพราะเราปลูกไว้หนึ่งกระถางเนี่ยทุกคนจ๋า มาลุ้นกันนะว่า เราจะเห็นฝักของเขาไหมนะทุกคนจ๋านี่ถั่วฝักยาวนะทุกคนดูสิคะ วันนี้ออกอันนี้ออกกี่ดอกจ๊ะอัญชันของเรา สามดอกทุกคนออกสี่ดอก นี่นะจ๊ะสี่ดอกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเอ็นมาให้เขาเลื้อยตามกำแพงนะจ๊ะทุกคน นี่นะจ๊ะเก็บเลยนะจ๊ะพี่น้องหนึ่งดอกนะจ๊ะ อัญชันมีประโยชน์นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ สองดอกนะจ๊ะ สามดอกนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนเอาไปชุบ ชุบแป้งทอดได้นะคะทุกคน อันนี้นะไปทำ ไข่เจียวก็ได้นะจ๊ะทุกคนจ๋า ได้แล้วได้แล้วได้สี่ดอกนะจ๊ะทุกคนวันนี้ วันนี้ผลงานนะคะเราย้ายอันนี้นะทุกคนโมกนะคะ ย้ายโมกลงดินแล้วนะจ๊ะนี่นะคะทุกคน เพราะว่าในกระถางนะรากเยอะมากเลยนะคะ จัดการโมก แคะกับโมก ต้นใหญ่อันนี้นะคะสองต้นลงดินนะคะให้เข้าไปอยู่ตรงนี้หน้าบ้าน แล้วเราก็จะดึง เขาเรียกอะไรนะคะทุกคนอัญชันนะดึงอัญชันนะให้เขายาวมาถึงรั้วตรงนี้เลยนะคะ มัดกับมุมนี้นะคะให้เขาแบบ ให้เขาแบบแตก ย้อยไหลเออเลื้อยตามกำแพงนี่นะทุกคนจ๋า โอเคจ้ะ อันนี้คือมะลินะคะเอาออกจากกระถางนะคะ งามงามค่ะทุกคนยังไม่ได้เอาดินมากบเขานะคะเอาแค่วางไว้ใบเขาสวยมากเลยตอนอยู่ในกระถางเขาไม่ค่อยสวยนะจ๊ะทุกคน อันนี้กล้วยน้ำว้านะจ๊ะทุกคนจ๋า กล้วยพันธุ์ของโคราชนะจ๊ะ โอ้โห อยู่มุมนี้สวยมากเลยนะจ๊ะ เมื่อก่อนปลูกไว้อีกมุมหนึ่งนะคะตรง มุมตรงปั๊มน้ำนะคะ ทีนี้อยู่ใกล้ศาลนะเวลาเราตัดลำบากใช่ไหมเราก็เลยย้ายมาฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆดูสิคะสวยมากเลยเขาแตกออกเนาะ แตกออกเป็นกอใหญ่มากเลย พันธุ์นี้นะคะพันธุ์ลูกดกนะคะเนี่ยหวีใหญ่ประมาณเกือบบางทีสามสิบหวีนะคะทุกคน เนี่ยค่ะใครอยากได้พันธุ์ก็มาขอแบ่งได้นะเยอะเลยเยอะเลยค่ะเนี่ยเยอะเลย เยอะเลยค่ะทุกคน มีหน่อเล็กๆนะใครอยากได้นะคะ ทักมานะเนี่ยเดี๋ยว ส่งไปให้นะคะ เนี่ยมันเยอะนะคะ เพื่อนๆจ้านี่เห็นไหม อันนี้กล้วยพันธุ์โคราชนะจ๊ะ กล้วยโคราชพันธุ์ปักช่องนะจ๊ะทุกคนนี่ เอามาจากที่ไหนคะมาจากสวนของโรงแรมเฮอร์มิเทจนะคะยังอยู่นะจ๊ะยังอยู่ ตอนนั้นได้มาทั้งกล้วยหอมทั้งกล้วยน้ำว้านะคะ ทุกคน ตอนนี้ไม่ได้ไปนานแล้วนะนี่เราก็ยังมีกล้วยนะคะ แล้วมาดูนี่อะไรคะอะไรเราเพาะไว้นี่ทุกคนจ๋า อันนี้คือผักชีลาวนั่นเองจ้าทำไงเขาจะสวยจ้ะนี่ผักชีลาวขึ้นแล้วนะจ๊ะ อันนี้อะไรไม่รู้ยังไม่ขึ้นนะจ๊ะอันนี้ก็กำลังขึ้น อันนี้ก็คือผักชีใบป้อมนี่ทุกคน ผลงาน นี่ได้แค่นี้นะจ๊ะปลูกกี่รอบก็ขึ้นแค่นี้นะจ๊ะทุกคนเพราะอะไรคะพอเขาโตมาเขาก็ เขาเปื่อยนะจ๊ะต้นเขาเปื่อยนะจ๊ะ ปลูกยากมากเลยนะคะปลูกยากที่สุดในโลกนี่ผักชีนี่นะจ๊ะพี่น้อง พยายามอยู่นะจ๊ะพยายามอยู่จ้ะอันนี้ก็ขึ้นแล้วนะจ๊ะ อันนี้รู้สึกจะเป็น ขึ้นช่ายนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ขึ้นช่ายนะคะ นี่มีผักชีอยู่นี่อีกกระถางหนึ่ง <laughs> พยายามเรียนรู้อยู่นะคะ ในการปลูกผักนะคะเพื่อนๆดูสิเด็กขึ้นมาแค่นี้นะจ๊ะโอเค บรรยากาศวันนี้นะจ๊ะท้องฟ้า ครึ้มครึ้มอีกแล้วเด้อพี่น้องฟองไป มองไปตรงนู้นเห็นภูเขาเล็กๆอยู่คือวัดเขาเสาธงทองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ฝั่งนู้นก็เป็น เป็นทะเลนะคะที่นะคะ ฝั่งนี้นะคะ เป็นทะเลทางพัทยาใต้นะจ๊ะทุกคน นะคะถ้าเราขึ้นไปบนยอดเขาตรงนี้นะคะ เราจะมองเห็นทะเลนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าทะเลก็จะโค้งมาแบบนี้นะคะ ทุกคน โค้งไปหาทุกคนจ๋า รถออกทาง ลัดฝั่งนี้นะคะ ก็จะใกล้ๆนิดเดียวนะคะ แต่ถ้าเราออกไปตรงเส้นพัทยานะคะ ก็จะขับรถโค้งนะคะ ก็ทำให้ดูไกลนะคะ แต่ที่จริงถ้าเราออกไปทางลัดหน้าวัดตรงนี้นะคะล้อออกไปเนี่ย สิบนาทีสิบห้านาทีก็ถึงทะเลนะจ๊ะทุกคนจ๋า โอเค เสร็จแล้วจ้าวันนี้ ว่าจะไม่เก็บให้ดูเมื่อกี้เห็นมีกระรอกเข้ามานะคะ ตัวใหญ่มากเลยทุกคนจ๋าปีนขึ้นตรงนี้นะ เขาปีนขึ้นตรงนี้นะโอ้โห ลูกๆแบบว่าตกใจกันนะวิ่งกันแบบว่า <laughs> ไม่ทันเลยนะคะ ทุกคนจ๋า นี่จ้ะดู นี่นะจ๊ะเราก็ค่อยๆทำไปนะจ๊ะเพื่อนๆนี่มะเขือเทศเนาะดูอีกเนาะ <laughs> นี่นะจ๊ะค่อยๆปลูกไปวันละนิดละน้อยนะจ๊ะตรงนู้นต้นอะไรไม่รู้นะจ๊ะทุกคน นี่นะจ๊ะเราก็ทำงานของเราเสร็จแล้วนะจ๊ะวันนี้ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ยังเหลือจะไปดูไม้แขวนมาอีกนะจ๊ะทุกคน ฝั่งนู้นเมื่อเมื่อก่อนมีต้นลีลาวดีต้นใหญ่นะคะตัดออกไปแล้วค่ะทุกคนจ้ะเพราะว่าใบร่วงเยอะ ตอนนี้ไม่มีลีลาวดีในบ้านนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าเอาออกหมดแล้วนะ พอดีอ่ะเมื่อก่อนปลูกเยอะมากนะคะปลูกตั้งต้นใหญ่ต้นเล็กต้นใหญ่ตรงหน้าบ้านตรงนี้ด้วยนะ แล้วมีคนทักนะคะมีคนทักอยู่ใน อยู่ใน YouTube นี่แหละค่ะทุกคนมีเพื่อนคนนึงทักมานะว่าเออเลิกปลูกเลยต้นนี้ไม่ดีนะอย่าปลูกในบ้านนะเดี๋ยวจะเป็นหนี้เป็นสินเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรมีแต่เรื่อง ก็เลยตัดสินใจนะคะโอ้โหมีคนทักนะ ตัดสินใจเอาออกเลยค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรเพราะว่าใบเขาร่วงเยอะแล้วก็เขาเป็นเชื้อราด้วยค่ะเชื้อราสีเหลืองๆนะคะ แล้วแบบมันอยู่ใกล้ๆห้องนอนอะไรนะคะมันก็ปลิวเข้าในบ้านเนาะทุกคนจ๋า จ๋าทุกคนอันนี้ต้นอะไรเนี่ยทุกคนจ๋านี่ คือมัน มันติดมากับ ต้นไม้ที่เราซื้อมานะคะเราก็เลยเอามาขยายเถอะทุกคนนี่จ้าเพื่อนๆรู้ไหมว่าตอนนี้คือบอนอะไรจ๊ะ มันคือบอนหรือเผือกหรืออะไรจ้าเพื่อนๆรู้จักไหมคะทุกคนนี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักบอกหน่อยนะคะ มันเป็นบอนนะคะแต่ไม่รู้ว่าบอนอะไรนะคะหรือว่าเป็นเผือกค่ะนี่มัน เอามา ลงกระถางแล้วเขาสวยมากเลยทุกคนจ๋านี่โตเร็วด้วยจ้านี่ โตเร็วด้วยจ้ะแตกออกมาอีกแล้วนะจ้านี่แตกออกมาสามแล้วจ้าพี่น้อง ไม่รู้ว่าต้นบอนอะไรนะจ้ารู้แต่ว่าบอนจ้ะแต่ไม่รู้ว่าบอนอะไรหรือว่าเป็นเผือกจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า ช่วยดูหน่อยจ้านี่คืออะไรจ้าทุกคน นี่จ้ะ นี่นะจ้าลักษณะใบแบบนี้จ้าเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะก็มีนี่จ้ะใครจ้าเนี่ยชิโร่เหรอจ้าเนี่ยชิโร่ ชิโร่ก็เฝ้านะจ้า <laughs> อาชิโร่ตรงนู้นอันนี้ใครจ้าอันนี้ลูกชายเหรอจ้าทีเกอร์ฮัลโหล อ่านี่ลูกชายนะจ๊ะ ไปไหนก็อยู่ด้วยนะคะทุกคนเนี่ยอยู่ใช้ชีวิตอยู่กับแมวมีความสุขนะจ๊ะ กระถินทุกคนกระถินนี่เราจะเลี้ยงไว้นะคะเพราะอะไร เพราะเวลาอยากกินเนี่ยโอ้โหพี่น้อง กินกับส้มตำเนาะแซ่บเนาะ โอเคทุกคนจ้าไปก่อนจ้าไปก่อนจ้า อันนี้รดน้ำแล้วนะคะงามมากเลยนะจ๊ะ จ้าไปก่อนจ้า bye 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 ทีเกอร์สัก bye bye ทีเกอร์ bye bye ทีเกอร์ bye bye ครับ ทีเกอร์เป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ แมวที่นี่ไม่ค่อยพูดนะคะ พูดสกายสกายน้องสกายตัวเดียวนะจ๊ะทุกคน ไก่พูดไหมคะ ไก่เชียน หิวไหมคะลูก หิวไหม อยู่กับที่นอนเน่าๆชอบเหรอลูกโอ้โหอันนี้พูดเยอะเหรอคะจีเกอ จีโร่ ไปเดี๋ยวจุงมา โอเคนิ่ม เอาใครใครอยู่นั่น ใครอยู่นั่นกินหนักอุ้นเทนจีเกอหนักอุ้นเทนจีเกอก้ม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 จีเกอก้ม come on come here อะไร โอ้ย โอ้ย guck mal was los was los was los Beide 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 essen อบไก่นะจ๊ะ essen Poulet Poulet Beide beide Süße zwei Männer essen Hühnchen Hühnchen อกไก่ Hühnchenbrust Hühnchenbrust อกไก่นะจ๊ะอกไก่อกไก่